ไฮไฮไฮสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้สโลวาเกียในชนบทนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้พวกเราก็ออกมาเดินเล่นกันที่ในป่านะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามมาตามมาค่ะ สถานที่ตรงนี้เราก็เคยมาแล้วนะคะ ทุกคนเมื่อ เมื่อปีกว่าๆนะคะ เคยมาตอนตอนท้องประมาณ เจ็ดเดือนกว่านะคะ ตอนที่เรามามันจะเป็นช่วงช่วงหน้าหิมะนะคะ ทุกคน บริเวณนี้นะคะ ทั่วทุกที่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าขาวโพลนไปหมดเลยนะคะ นี่แหละคุณผู้ชายก็พาฉันมาเดินลุยหิมะทุกคนค่ะ ท้องปั้นท้องแข็ง ฉันก็เดินเดินนะคะ ไปค่ะ เราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีป้ายนะคะ บอกให้เรานะคะ ขึ้นไปทางนี้นะคะ ทางนี้ก็ได้ แต่ว่าจะจะเป็นแบบว่าขึ้นแบบประมาณแบบเนินเขานะคะทุกคน หรือ หรือจะไปทางนี้ก็ได้นะคะ ทางนี้มันก็จะเดินสะดวกแล้วก็เดินง่ายกว่านะคะ อืม ดูต้นไม้ข้างในนะทุกคน ดูสีสวยมากเลย นางกำลังจะเหี่ยวเฉาแล้วนะคะ ไปไป เดี๋ยวเอลิสจะพาทุกคนไปดูลำธารกันนะคะ พี่ๆขา ไปไปไป จะพาไปดูลำธาร เป็นลำธารที่ ที่ใหญ่อยู่นะคะที่นี่ ลำธารใหญ่ นะเดี๋ยวคุณผู้ชายจะพาเราไปดูลำธารแล้วนะคะ <laughs> ปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วนะคะ เราก็มายืนมายืนถ่ายรูปตรงต้นไม้ตรงนั้นนะคะ ทุกคนค่ะ กับกับน้องหมาตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องหมาเราก็ เสียชีวิตแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาถึงลำธารแล้วนะคะ ลำธารที่นี้จะเป็นแบบว่า ใหญ่นะคะ เป็นลำธารแบบใหญ่ ได้ยินเสียงน้ำไหลกันไหมเอ่ย เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะคะ เห็นแบบนี้นะน้ำเย็นเฉียบนะทุกคน น้ำเย็นเฉียบเลยแหละนะคะ เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะทุกคนก็จะเห็นลำธาร ไหลลงไปเรื่อยๆนะคะที่เรา ไปยืนดู ข้างล่างเมื่อกี้นะคะทุกคนค่ะ คุณผู้ชายต้องอุ้มน้องนะคะ เพราะว่า ระวังน้องจะตกลงไป แล้วน้องก็ไม่อยากให้อุ้มนะ เออนางอยากเดินเองนะคะทุกคน มุมนี้มองมุมนี้จะมองเห็นชัดมากนะทุกคนค่ะ อืม ไปค่ะไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะพาทุกคน ไปดูลำธารใกล้ๆนะคะ นี่แหละนะคะรอบรอบที่แล้วนะ ผู้ชายก็มาลงว่ายน้ำที่นี่แหละทุกคน อืมเดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู มุมสูง จากด้านบนตรงนี้ก่อนนะคะ ลำธารเขาก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะคะทุกคนนู่นนะคะ จุดสูงๆข้างบนนู้นนะคะทุกคนค่ะ ทางนู้นก็จะเป็น เขาเหมือนกันนะคะบางคนเขาก็จะเดินขึ้นไปด้านบนนู้นนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราก็จะลง ลงไปดูด้านล่างกันนะคะ ซื้อขาตั้งกล้องใหม่รู้สึกว่า มันจับกล้องได้ได้นิ่งกว่า มันมันมันสั่นมันกันสั่นมากกว่าอีตัวเดิมนะคะทุกคน รู้สึกได้เลยว่ามันดีกว่านะคะ ไปค่ะ พี่เขาพากันเดินลงไปทางไหน รอบที่แล้ว เนี่ยนะ ผู้ชายมาลงว่ายน้ำตรงนี้นะคะทุกคนนี่ ผู้ชายมาลงว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ข้างบนนะคะทุกคนนู่นเห็นไหมคะหน้าผาหน้าผาตรงนั้นนะคะก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวที่ให้ที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ ไปดูสองพ่อลูกทำอะไรกัน จริงๆเห็นน้ำก็อยากเล่นนะทุกคน ถ้ามันเป็นที่ไทยฉันก็อยากจะลงเล่นอยู่แต่ที่นี่มันน้ำมันหนาวเกินนะคะ น้ำหนาวเกินไปแล้วก็เย็นเฉียบเลยทุกคน อ้า หืม อ้า ฮึบซา ตรงนี้ก็จะมี คนก็มาก่อก้อนหินไว้นะคะสวยดีนะทุกคนน่ารักดีนะคะ ดูคุณผู้ชายทำให้ดู อ่า เอลี่มาต่อกับป้าป้าเร็ว มาเอาหินเรียงกับป้าป้าเร็วๆนะโอ้สีป้าป้าชลบี เย้ นะเห็นไหม อืม <laughs> บูน ไปยังไม่ถึงไหนเลยล้มแล้วนะครับผม แล้วดูมอสเขาขึ้นตามก้อนหินนะทุกคน สีเขียวสวยมากเลยนะคะ เสียงน้ำไหล
Hej.
ข้างบนนะคะ ทุกคนก็จะมีบ้านนะคะ ที่เขามา
Veľký.
สร้างไว้เอ่อ
Zip.
เวลาวันหยุดนะคะ holiday นะคะ เขาก็จะมา
No poď ideme pa.
พักผ่อนหย่อนใจกันนะคะทุก คน
Už je zima, poď ideme pa.
นี่ บรรยากาศคือดีมากมากนะ
Čo?
คะทุกคนค่ะ
Čo je? Chceš ostať tu?
ทุก คนคะ
Prečo by nie this?
แล้วบรรยากาศคือหนาวมากนะคะทุกคน หนาวมาก หนาวจนมือชานะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู เราโยนก้อนหินก่อน
No, darling, you this.
ฮะ
No, this. You cook at this. Pľaskať musíš mať.
Small.
Not small. No, počkaj. This. Rozumieš? This. Ah, ай, Bože, nie. Kúkaj
โอ้ยทุกคนหนาวมาก
Kúkaj Kúkaj.
เย้อ้าวเฮ้เย้โอ้โห
Kúkaj tu, kúkaj tu, to tu.
ว้าวตาตา dobre ให้สร้างค่ะกับป้าสิ
Toto tu ideme, kúkaj tu.
โอ้โห Dobre papa Áno. Áno.
Aliska, kúkaj tu.
น้องสนุกใหญ่เลยนะคะ โยนก้อนหินลงน้ำไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปยืนถ่ายรูป ตรงโขดหินตรงนั้นนะ ไปกันไปกัน ตั้งแต่มาก็ยังมองไม่เห็นปลาเลยนะคะ มันหนาวขนาดนี้ปลาไปอยู่ไหนเอ่ย ทุกคนว่าไหม อืม บรรดาปลาทั้งหลายไปอยู่ไหนเอ่ย ไปตามมาค่ะทุกคน ตามมา เอลิส มีคนไม่อยากกลับบ้านนะทุกคนคะ <laughs> มีความอยากไปอีก มาเร็วๆป่ะ มาป่ะ ป่ะ พวกเราก็ กลับกันแล้วนะคะทุกคน คุณผู้ชายเก็บลูกนี้มาให้กินนะคะ ไม่แน่ใจเด้อว่าภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะคะ ภาษาบ้านเขาเรียกว่า ตริมกะ ตริมกะ ตริมกะหรือตริบกะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวฉันชิมก่อน อืม รสชาติจะออกเปรี้ยวนะคะทุกคน เปรี้ยวอมหวาน อร่อยดี แต่ผู้ชายเก็บมาให้แค่ลูกเดียวเองอะ ทุกคนคะเราก็กลับกันแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะใภ้สโลวาเกียในชนบทด้วยนะคะทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ